การใช้ Mouth Mirror นะคะ เราจะใช้มือที่ไม่ถนัดอะค่ะในการจับ Mouth Mirror นะคะ ส่วนมือที่ถนัดเราจะใช้มือนั้นในการจับเครื่องมือขูดหินปูนหรือว่าจับเครื่องมือในการกรอฟันนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ Mouth Mirror เนี่ยเราจะจับในมือข้างที่ไม่ถนัดนะคะ วิธีการจับก็อย่างจะประมาณ ในรูปนะคะ ในภาพที่เห็นนะคะ เดี๋ยวจะไปอธิบายวิธีการจับเครื่องมือละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการใช้ Mouth Mirror เนี่ยมันหน้าที่ของมันนะคะมีอยู่ 4 ประการด้วยกันนะคะ ประการแรกก็คือ indirect vision ค่ะ คือหมายถึงว่าเราจะใช้กระจกค่ะในการมองนะคะ หรือส่องเข้าไปในบริเวณที่เราไม่สามารถมองตรงๆเห็นนะคะ ตัวอย่างก็เช่นการที่ใช้กระจกนะคะส่องดูด้าน lingual ของฟันหน้าล่างนะคะ ดู lingual ของฟันล่างทั้งหมดนะคะ หรือว่าการที่ใช้กระจกนะคะส่องดูด้าน palatal นะคะของฟันบนทั้งหมดนะคะ กระจกก็จะเป็นตัวที่สะท้อนภาพออกมาให้เราเห็นในด้านที่เราไม่สามารถมองเห็นได้โดยตรงนะคะ ก็คือหน้าที่แรกก็คือ indirect vision ค่ะ หน้าที่ 2 เป็นการใช้กระจกค่ะในการ retract นะคะ แก้ม นะคะ แก้ม retract แก้มนะคะ ริมฝีปาก นะคะ เป็นหน้าที่ของกระจกนะคะ รวมถึงการกันลิ้นดันลิ้นนะคะ หรือป้องกันไม่ให้ลิ้นของคนไข้โดนเครื่องมือก็จะใช้ตัว Mouth Mirror นะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่ที่ 3 ก็คือเขาเรียกว่า indirect illumination ค่ะ คือการที่เราอะค่ะปรับไฟนะคะ ให้ไฟค่ะสะท้อนมาที่กระจกค่ะ แล้วเมื่อไฟสะท้อนมาที่กระจกเราก็ นำไฟที่สะท้อนเนี่ยส่องไปที่บริเวณที่เราทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะทำให้ไฟที่มันไม่สามารถลงมา ในฟันบริเวณนั้นได้โดยตรงค่ะ ให้เราอาศัยการสะท้อนนะคะ จากไฟแล้วก็ลงมาที่กระจก แล้วกระจกก็จะสะท้อนนะคะ ไปที่ฟันบริเวณที่เราต้องการทำงานค่ะนะคะ ต่อมาหน้าที่สุดท้ายค่ะของกระจกนะคะ เขาจะใช้คำว่า translumination นะคะ ในฟันหน้าบนค่ะ จะใช้เฉพาะฟันหน้าบนเท่านั้นนะคะ ในฟันหน้าบนค่ะ ที่มีการผุนะคะ ผุบริเวณด้าน palatal หรือด้านหลังอะค่ะ เรานะคะจะใช้ค่ะไฟนะคะจากกระจกค่ะ ส่องเข้ามาที่ฟันค่ะ แล้วให้แสงไฟเนี่ยตกสะท้อนไปที่กระจกแล้วสะท้อนขึ้นมาที่ฟันอีกทีนึงค่ะ มันจะเห็นรอยผุค่ะได้ชัดเจนเลยนะคะ ก็จะเป็นการใช้การสะท้อนนะคะของไฟมาที่กระจก แล้วก็กระจกสะท้อนมาที่ฟันค่ะ จะทำให้การเห็นการผุของฟันหน้าบนค่ะ ชัดเจนค่ะ นี่คือหน้าที่ 4 ประการค่ะ ของตัว Mouth Mirror ค่ะ